เอ มีใครเคยได้ยินคำว่าศรัทธาบ้างไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปรู้จักกับคำว่าศรัทธาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ศรัทธาหมายถึงความเชื่อในสิ่งที่ดีงามอย่างมีเหตุผล เช่น เชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ส่วนความเชื่อหมายถึงความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผลและความเลื่อมใสค่ะ ศรัทธาในพระรัตนตรัยจึงหมายถึงความเชื่อ ความเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย ซึ่งประกอบด้วย คุณของพระพุทธ คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ เรามาเริ่มทำความรู้จักกับพระรัตนตรัย
พระรัตนตรัยแปลว่า แก้วอันประเสริฐสามประการ น้องๆอาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมจึงเปรียบพระรัตนตรัยกับแก้ว สาเหตุก็คือ เป็นสิ่งที่มีค่าเหมือนแก้ว เช่น เพชรนิลจินดา แต่พระรัตนตรัยมีค่าสูงกว่า เพราะมีคุณค่าทางจิตใจ เป็นที่พึ่งของผู้นับถือและปฏิบัติตาม ให้ความสุขความเจริญและปลอดภัย พระรัตนตรัยประกอบด้วย พระพุทธ คือพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ที่ตรัสรู้ชอบได้ด้วยตนเอง และนำหลักธรรมคำสอนมาเผยแผ่แก่ผู้อื่น โดยเราจะใช้พระพุทธรูปเพื่อระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า ซึ่งคุณของพระพุทธ คือพระองค์ทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง แล้วสอนให้ผู้อื่นรู้ตาม
พระธรรมคือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่จะสอนให้ทุกคนทำความดีและเว้นความชั่ว คุณของพระธรรมคือช่วยทำให้ผู้ที่ปฏิบัติธรรมมีความสุข พระสงฆ์เป็นผู้สืบทอดศาสนา โดยเป็นผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าและนำไปเผยแผ่ คุณของพระสงฆ์ก็คือผู้ศึกษาและปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและสอนให้ผู้อื่นปฏิบัติตาม
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ เริ่มเข้าใจกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ